สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ผมจะมาทดสอบ ผมจะมารีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Panasonic รุ่น พี ที แอล บี สามสามศูนย์ นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า Panasonic พี ที แอล บี สามสามศูนย์ ตัวนี้นะครับความสว่าง สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio หนึ่งหมื่น ต่อ หนึ่ง ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ ช่องต่อทางด้านหลังก็ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audio In Audio Out หรือ เอ วี เหลืองแดงขาวนะครับสำหรับต่อเครื่องฉายสำหรับต่อจากเครื่องเล่น ดี วี ดี ในรุ่นเก่าๆ รุ่นก่อนที่ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้มี ช่องต่อ วี จี เอ ถึง สอง ช่องนะครับ วี จี เอ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ สอง ช่องเลยนะครับ แล้วก็มี Monitor Out แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีช่องเสียบสายแลนต่ออินเทอร์เน็ต แล้วมี ยู เอส บี Type A Type B สอง ช่องเลยนะครับ ใช้ Type A กับ Type B นะครับ ผมทำการเปิดเครื่องเพื่อที่จะรอนะครับ การทดสอบแล้วนะครับนี่ครับ ผมเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าสภาพนี้ใหม่กริบเลยนะครับ ผมทดสอบกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์นะครับ เป็นเครื่องเล่น Media Player หรือว่า เอช ดี Player นะครับ เป็นเครื่องเล่น Multimedia Player นั่นเองนะครับ ต่อกับลำโพง Bluetooth นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ ฉายเข้ากำแพงเลยครับ เดี๋ยวผมจะปิดแฟลชแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ไหนรีโมทอ่ามืดหน่อยนะครับ เดี๋ยว ผมจะทำการเล่นไฟล์ภาพยนตร์นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะมาเลยเลยครับ อ้าวเดี๋ยวปิดแฟลชนะครับ เพื่อทำการทดสอบฉายเข้ากำแพงครับมาแล้วครับ จอยักษ์จอใหญ่ทีเดียวนะครับ ประมาณสี่เมตรเลยนะครับกำแพงตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ โอ้โหมาดูลำแสงกันครับคุณผู้ชมครับ มาดูลำแสงนะครับ สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับของเจ้า Panasonic Projector ครับ Panasonic พี ที แอล บี สามสามศูนย์ ครับมาแล้วครับ ไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าทดสอบฉายภาพยนตร์ตัวอย่างบางตอนหัวม้วนเลยครับดูครับ โอ้โหจอใหญ่จอยักษ์เลยครับคุณผู้ชมครับดูฉายเข้ากำแพงไปสองช่องนะครับเกือบหมดเกือบหมดสองช่องนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูลำแสงครับพุ่งกระจายทีเดียวนะครับ สามพันสามร้อย ลูเมนนะครับ Panasonic พี ที แอล บี สามสามศูนย์ นะครับต่อกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ เอช ดี Player นะครับและลำโพงบลูทูธอ่ะไปดูกันเลยครับโอ้โหแสงครับคุณผู้ชมครับ อะไรมันจะแจ่มขนาดนี้ครับนี่ฉายยังไม่มืดดีเท่าไหร่ครับดูท้องฟ้า คุณผู้ชมดูกำแพงดูท้องฟ้า ดูครับ โอ้โหแล้วก็ดูจอครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนี่ยังไม่มืดดีเท่าไหร่เลย ฉายเข้ากำแพงเลยครับคุณผู้ชมครับ อือหื มาดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ สามพันสามร้อย ลูเมนครับ Panasonic พี ที แอล บี สามสามศูนย์ ครับ Sisaket Channel ครับค่ำคืนนี้นะครับทดสอบฉายเข้ากำแพงอีกแล้วครับ โอ้โหลำแสงสวยจริงๆครับ โอ้โหสุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆครับนี่เป็นการฉายเข้ากำแพงนะครับดูครับดูภาพครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โคตรแจ่มเลยสุดยอดจริงๆครับอือหือเหลือเชื่อเลยอะไรมันจะแจ่มขนาดนั้นครับ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไท
ดูครับดูลำแสง
น์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
โอ้โหมาดูกันจะๆใก้ล้ๆครับ
จากใจดวงนี ที่มัน
อือหื
ละเมอ
อพ่อแม่พี่น้องเอ
คิดถึงเธอ้ไม่มีวันลืม
ย สามพันสามร้อย ลูเมนครับอ่ะใครจะมารับไป
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
มายกไปได้เลยครับอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา
โอ้โหนี่มัน
ฝากไปกระซิบหัวใจ
ภาพยนตร์กลางแปลงชัดๆเลยครับดูครับแสงครับ
เบาๆเมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลา
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ย
สุดยอดของจริงครับคุณผู้ชมครับ
ใกล้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำน้องชื่อชาติที่ถือดอกไม้ละมาให้สิยังคิดบางครั้งละเฮานั่งคุยกันเคยหัวนุ่นตักได้พักพิงอิงรางนั่งจำได้หรือมาลืมละพอสาธุเด้อคือพอละขึ้นนั่นแม่ใคร
ดูครับลำแสง
หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงมันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบาย
โอ้โหดูลำแสงครับสวยจริงๆครับ อือหือคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพครับ
มือใดสิล้นมือใดสิล้นเราจังตันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา
บ้านเฮามีหยังก็ต้องช่วยเหลือกันจังซี่ตัว
กระต่ายและยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอด
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ่งความหวัง
อือหื
กุหลาบแดงช่อเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง
อสุดยอดจริงๆครับ
วันไหนก็ช่างเจ้าจงตื่นมา คืนเมื่อบานเฮือนสันมันเก่าคนเก่าพิน
โอ้โห สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ
ไปช่วยงานแม่ในครัวไป
เยายังรอให้คิดพอละคนส่งเรือ
สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ
อีคิดพอละคนส่งเรือน้องคำว่าเมืองวันสันก็ส่งขึ้นเรือน้องให้สู่
นี่คือ Panasonic พี ที แอลบีสามสามศูนย์ นะครับ สามพัน
ไม่ได้ไม่ได้มาอยู่
สามร้อย ลูเมนครับ
ทอง
อ่ะเดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหดูความแจ่มดูความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับอือหือวันนี้ Sisaket Channel นะครับทดสอบฉายเข้ากำแพงให้ดูอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับเจ้า Panasonic Projector พี ที แอล บี สามสามศูนย์ ความสว่าง สามพันสามร้อย ลูเมนตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับอือหือ สุดยอดของจริงครับดูครับ
ไอซอย
ดูครับภาพแจ่มสว่างแค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ
บ่ต้อง
โอ้โห
เดี๋ยวกูเอาไปเอง
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก
พิมพ์ไป เดี๋ยวขี้แตกที่โต
Sisaket Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ